ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็ มาคุยกันเรื่อง tzr นะครับ เนื่องจาก tzr ตัวเนี้ยครับtzr แปลงเป็น VR นะครับ ที่ ผมได้มานะครับ เป็นสภาพทรงลุงใช่ไหม แบบเดิมๆเลย ล้อใหญ่ชุดหน้าใหญ่หลังดิสนะครับ แล้วก็สภาพอะไรคือเป็นของเดิมหมดทุกอย่าง ตอนนี้ก็ จัดสภาพใส่อาร์มีเนียมเกียร์โยงไปหม้อน้ำมีเนียมพวกอะไรประมาณนี้ครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็เรามาพูดถึงว่า มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือหลังจากที่ซื้อมาได้วันหนึ่งหรือ2วันนะครับ มันมีอาการ สตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ แบบว่ากระทืบแบบสุดแรงเลยนะ กระทืบแบบสุดแรงเลย10 20 30 ที เปิดโช้คแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะ ต้องเข็นกระตุกตลอดนะครับ มันก็ เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เรานะครับ ให้เรา ยังไงอะเดินดูระบบไฟใหม่นะครับ ว่า มันไฟมันเป็นยังไงใช่ไหมพอเราเริ่มดูใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมาเล่า เรื่องให้ฟัง ผมเริ่ม ไล่ชุดไฟใหม่นะครับไล่มานะครับ ไฟนะครับขึ้นมาจากเครื่องนะฮะขึ้นมาจากไอ้พวก มัดไฟอะขึ้นมาเสร็จนะครับ แล้วก็ไล่สายไปไล่สายไปพอมาเปิดดู สายชุดไฟนะครับ คือต่อมามั่วเลยนะครับปลั๊กอะไรก็ไม่มีคือแบบจ้ำแล้วก็เอา อะไรพระเทปพันอะอะไรประมาณนั้นอะผมก็เลยไปซื้อชุดไฟมาใหม่ แล้วก็ไปซื้อชุดไฟมาใหม่ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเดินไฟดูนะฮะ คือไฟมาจากเครื่องแล้วก็ขึ้นมาหมดขึ้นมาหมดขึ้นมาปั๊บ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 ดูกล่องไฟมานะกล่องเครื่องมากล่อง แล้วก็ไปที่ คอยหัวเทียนนะครับ สายไปเข้าคอยหัวเทียน และก็พอสตาร์ทดูนะฮะ ไฟไม่ออกหัวเทียนด้วยเพื่อน คือไฟมาหมดเลยมาจากมัดไฟขึ้นมากล่อง ไป จะไปคอยใต้ถังอ่ะคอยหัวเทียนอ่ะพอต่อเข้าไปปุ๊บนึกออกไหมไอ้สายสีส้มหรือสีแดงอ่ะเข้าไปที่ คอยหัวเทียนใช่ไหมสรุปว่าลองสตาร์ทดูไฟแม่งไม่ออกหัวเทียนเว้ย แต่ไฟมันมา แต่พอเข้าคอยไปแล้วอ่ะจะออกมาหัวเทียนอ่ะคือไฟมันไม่มา ก็เลยแบบงงว่ามันเป็นอะไรของมันวะ สรุป คำไปคำมานะไฟกล่องก็มาอะไรก็มาจากข้างล่างก็มาแต่ทำไมมันไม่เข้าไปที่หัวเทียนนะครับ ก็เช็คไปนะครับ ก็ รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ตัวปัญหาก็คือกล่องไฟนะฮะ กล่องไฟ อ่ะแล้วเพื่อนๆอาจจะบอกว่าไฟมันมาไม่ใช่เหรอตอนเช็คที่กล่องอ่ะเช็คสายกล่องอะไรเนี่ยไฟมันออกจากกล่องไฟเข้ามาที่กล่องแล้วก็ออกจากกล่องไป แต่พอเข้าคอยหัวเทียนแล้วแม่งไม่ออกหัวเทียนเพราะอะไรใช่ไหม ก็จับจุดได้นะครับงมหาไปงมหามา ไปยืมกล่องของอีก TZ อีกคันหนึ่งของพี่ที่ทำงานนะครับมาลองดูนะครับ ซึ่ง ไฟอ่ะมันออกแต่ไฟมันออกแรงกว่าก็คือแบบ ไอ้กล่องเนี่ยไฟมันออกเป็นประกายเห็นเลยสีส้มแต่ว่ามันไม่มีเสียงแบบว่าเพี้ยมันไม่มีเสียงเพี้ยของไฟอะไรเลยนะฮะ แต่กล่องที่ยืมพี่ที่ทำงานอีกอันนึงมานะครับมาลองใส่และสตาร์ทดูนะครับ นอกจากจะมีประกายไฟจากไฟแล้วอ่ะมันยังมีเสียงแบบแปะแบบเสียงช็อตอ่ะแบบดังมากเหมือนไฟมันแรงกว่านะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับเพื่อนๆถ้าไล่ไฟอะไรแล้วอ่ะแล้วไฟมันแบบมาบ้างไม่มาบ้างหรือว่ามาแต่ไม่ออกหัวเทียนอ่ะให้เพื่อนๆลองดูที่กล่องว่ากล่องมันทำงานสมบูรณ์หรือเปล่าอย่างกล่องใบเนี้ยไฟมานะครับแต่เหมือนไฟมันอ่อนจนเกินไปที่จะส่งไปเข้าคอยแล้วออกที่หัวเทียนนะครับ ต้องเช็คกล่องด้วยนะครับ ก็งมอยู่นานเลยเราก็ดูแล้วว่าไฟมันออกกล่องมา ไฟเข้ากล่องแล้วไฟก็ออกจากกล่องมาแต่คือพอจะไปหัวเทียนอะไฟมันไม่พอที่จะให้ไปจุดระเบิดนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องที่จะมาเล่านะครับว่าการไล่ไฟนะครับของ รถ TZR ผมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูสภาพก่อน นะครับนี่ก็ เดี๋ยวชุดสีเนี่ยผมก็ต้องสั่งใหม่หมดนะครับมันมีซื้อมาตามสภาพเลยก็มี ชำรุดนะฮะ แล้วก็ประมาณนี้ ใส่ล้อทองอาร์มีเนียมเหมือนสเต็ปอะไรหมดตอนนี้ผมจะรื้อ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อนะครับแล้วก็ทำสีโครงใหม่ แล้วก็จะดูสนิมด้วยตอนซื้อมาผมไม่ได้ดูผมเจอสนิมปูดผมต้องมาขัดดูนะครับแล้วก็ ดูว่ามันทะลุหรืออะไรไหมแล้วก็ทำสีใหม่นะครับเดี๋ยวจะเดินสายใหม่ นี่ก็ เป็นโปรเจกต์ ของ TZ ผมนะครับ ก็ตอนแรกนะก็ตอนที่แบบ ใส่ไอ้กล่องบ้าเนี่ยอยู่อะก็คือว่าไฟมาอะไรมาหมดแต่คือว่าเช้ามานี่สตาร์ทแบบ30 20 30 ทีแม่งยังไม่ติดเลยต้องไปวิ่งเข็นกระตุกนะ เหมือนไฟมันมาแต่ว่ามันมาน้อยแล้วก็ไม่เสถียรเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูพอใส่กล่องอันนี้ผมยืมกล่อง TZM พี่ที่ทำงานมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ากดทีเดียวจะติดไหม เปิดสวิตช์แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ จะติดไหม นะครับ สรุป กดเบาๆทีเดียวติดนะครับ ไฟแรงมันก็ ช่วยให้สตาร์ทติดได้ง่ายนะไฟมันอ่อนบางทีมันไม่พอส่งมาที่คอยหัวเทียน แล้วมันส่งออกมาหัวเทียน แล้วไฟมันเบาเกินมันไม่พอสตาร์ทนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาคุยกันในเรื่องการไล่ไฟเนาะ ว่ามันมีด้วยเนาะไฟมาแต่ว่าไฟมันอ่อนเกินแล้วมันสตาร์ทรถทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับมันก็มีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าไป